โอเคผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอันบาไปทูด้วยผมก็ สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็เป็นการมันมีกิจกรรมเข้ามาอีกแล้วผมเป็นกิจกรรมของโมโคนะผม ก็ก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมกันดีกว่าครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับช่อง สำหรับแอคทูนด้วยนะผมก็ก่อนที่จะไปดูกิจกรรมครับก็เดี๋ยวเราไปดูดูนี่ก่อน top up เก้าจุดเก้านะทุกคน ให้เราเติม ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้แล้วผมได้เป็นนี่ อันนี้คือตัวละครของมันนะครับ คือตัวละครนะ แล้วก็อันนี้เป็น skin เสือนะครับ เป็น skin เสือดาวสีขาว อันต่อไปก็เป็นเสือนะครับ เจ้า หยุดไฟนะผมก็เป็นสายไฟอันนี้เท่ดีนะครับทุกคน เติมร้อยห้าสิบก็ได้ละก็ไปเติมกันไปตำกันเลยผม โคตรเท่เลยครับ ผมไม่มีตังค์เติมหมดตังค์ครับ ก็ไปเติมมันได้นะครับ กิจกรรมตั้งแต่วันที่ เก้านะครับ จนถึงวันที่สิบสองนะครับทุกคน ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็รีบไปจัดกันเลยดีกว่าครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับไปกิจกรรมโมโคตรงนี้เลยผม นะครับรางวัล login อันนี้จะได้รับวันที่สิบแปดนะครับ เป็นกล่องนะผม เป็นกล่องโมโคนะครับ กล่องของผลของโมโคนั่นแหละครับ ถ้าเข้ามารับวันที่ยี่สิบแปดนะครับเวล วันที่เดือนเก้าวันที่วันที่สิบแปดนะตั้งแต่เวลาตีสี่นะครับ จนถึงวันที่จนถึงวันที่สิบเก้านะแค่วันเดียวจนถึงเวลา ตีสี่เหมือนกันนะครับทุกคน นะผมก็มันมีเกมให้เล่นนะ เป็นเกมยิงนะผมนี่ผม ผมเล่นมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมมีโทเค็นยี่สิบสองนะ แล้วก็โทเค็นโมโคสองร้อยเก้าสิบเก้าโทเค็นนะ ส่วนวิธีการเล่นเล่นไงนะผมก็เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าผมกดเริ่มนะครับ ส่วนด้านข้างขวากับซ้ายนะครับ มันมีปุ่มสามเหลี่ยมอยู่ครับผม ให้เราไปควบคุมนะให้ทำการให้ หมูยิงไปทุกคนนะครับ ให้แรงเลยนะ ครับด้านบนมันจะมีคะแนนอยู่แล้วก็เวลานะครับ เวลา ยี่สิบสามวินะครับ เราต้องรีบทำให้หมด นะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าเรากดข้ามนะครับ แนะนำสามารถรับได้จากการภารกิจในการของการเข้ามีการแจ้งเตือนนะครับ นะครับ ของก็จะมีให้แลกตามนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ยี่สิบห้า ห้าสิบนะครับ เจ็ดห้า หนึ่งร้อย นะครับ ก็มันจะมีของตามนี้เลยนะครับ ทุกคน ให้เราสามารถไปกดแลกได้เลยนะครับ ถ้าใครใครอยากได้แล้วกดแลกได้เลยนะผม ก็ผมอยากได้อันนี้นะ เป็นรถนะผม ก็รถของโมโคนะ สีม่วงเท่ครับผมอยากได้ โคตรเท่เลย ทุกคนสามารถเข้าไปจัดหรือเข้าไปเล่นกิจกรรมนี้ได้เลยนะ กิจกรรมของโมโคนะผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับของกิจกรรมโมโคนะครับผม ผมรู้แค่นี้นะ ก็ถ้าเกิดมีอะไรตกเหลือไปก็สามารถบอกผมได้นะครับผม เดี๋ยวผมมาทำให้ อีกสักรอบ นะครับแค่ไปเรื่อยครับ นะมี ของด้วยนะทุกคน แต่คะแนนสามร้อยสิบเวลาสิบเอ็ดนาทีสิบเอ็ดวินะครับแล้วก็รางวัลทั้งหมดก็สามสิบสามโทเค็นนะครับทุกคน ก็ ก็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 อะไรดีครับ ใช่แล้วผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่แรงแดงแล้วนะทุกคนก็นะ ตอนนี้ผมอยู่แรงแดง สามพันสองร้อยหก นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมเล่นอะไรไปแบบไหนบ้างนะครับ เนี่ยชนะไปแค่เก้านะ Booyah แค่เก้าครับ rank สูงสุดคือ Heroic นะครับจำนวนการคะแนน rank สูงสุดก็ สามพันสองร้อยหก นะครับติด top สิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับติด top ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ห้าสิบเก้าเลยผม เวลาอยู่รอดเฉลี่ยสิบนาทีห้าสิบวินะผมระยะเดินทางเฉลี่ย สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ สังหารรวมนะผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า kill สังหารด้วยการยิงหัวนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน สังหารเฉลี่ยต่อเม็ด หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะผม damage เฉลยต่อเม็ดนะห้าร้อยห้าสิบหกนะครับสังหารสูงสุดในหนึ่งเม็ดนะก็อยู่ที่แปด kill เลยนะผม damage สูงสุดหนึ่งเม็ดก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จำนวนการช่วยชีวิตก็แค่แปดเองนะแล้วก็จำนวนการเล่นทั้งหมดสิบ จำนวนการเล่นทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบครั้งครับแล้วก็อัตรา เค ดี หนึ่งจุดสองสี่นะครับก็ ลดลงมาเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูเสื้อเล่นกันดีกว่าครับนี่เป็นตัวเสื้อเล่นของตัวผู้ชาย S S S ยี่สิบสามนะผมก็รางวัลพิเศษซ่อนเกาะได้นะสำหรับอันนี้นะผม สามารถซ่อนเกาะได้นะเป็นของผู้หญิงนะผม ก็เดี๋ยวผมจะไปเทียบกับผมผู้ชายผมผู้หญิงให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเปิดไปที่ตัวผู้ชายกันก่อนเลยดีกว่า
Another lap completed.
นี่นะผมก็จะเป็นเสื้อซีซั่นที่ยี่สิบสองเป็นของผู้ชายนะ ก็จะเป็นเสื้อแดงๆแบบนี้เลยนะผมนี่
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นะก็จะเป็นเสื้อแดงๆเลยนะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูของผู้หญิงดีกว่า
ฉันกับนาย
ของผู้หญิงก็ตอนใส่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าได้เลยครับผม นี่นะเป็นเซตผู้หญิงผมมีชุดแรกด้วยนะของผู้หญิงอะ โอเคผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกำลับแอ็กทูด้วยนะผมบ๊ายบายครับเอ็มหลับแอ็กทู